จากคลิปที่แล้วที่เป็นการไขปัญหาของคนที่ปฏิบัติกรรมฐานสวดมนต์นะว่ามีข้ออะไรที่สงสัยแล้วก็ตอบโจทย์ไปหลายโจทย์แล้ว ทีนี้มาลองดูหลวงพ่อจรัญครับ ถามตอบเรื่องการสวดมนต์แบบกระจ่างกระจ่างเลยครับ ท่านก็สามารถตอบได้ทุกคำตอบจนทำให้เรานี่เข้าใจได้เลย ตอนแรกพิธีกรเขาถามว่าวันนี้ลูกอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าการสวดพุทธคุณหมายความว่าอย่างไร หลวงพ่อจรัญท่านบอกว่า ขอเจริญพร พุทธคุณหมายความว่ากระไร พุทธคุณมีมานานแล้วไม่จำเป็นต้องกล่าวพุทธคุณหรอกมาเรียกรวมกัน เรียกพุทธคุณถ้าเกิดว่าจะเรียกให้ครบถ้วนก็เรียกว่าไตรรัตน์รัตนไตรคือ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ อยู่รวมกันเป็นพุทธคุณ นั่นก็คืออำนาจของพระพุทธเจ้า แต่ที่ว่าสวดพุทธคุณนี่อานิสงส์หรืออะไรก็ตามมีความหมายยังไง ก็มีความหมายมานานแล้ว แต่ว่าคนไทยชาวพุทธไม่ได้ศึกษามาที่วัดกันเยอะแยะเลย อาตมาบอกว่าโยมไม่สบายใจสวดพุทธคุณสิ ธรรมคุณสังฆคุณ พาหุงมหากา พุทธคุณนี่คือคุณของพระพุทธเจ้า เอาคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจ มีมานานแล้ว พระธรรมคุณก็หมายความว่าเอาธรรมะมาไว้ในใจ ปฏิบัติสังฆคุณ ปฏิบัติได้แล้ว ก็คือสังฆะแปลว่าสามัคคี กายสามัคคีจิตสามัคคี มีรูปแบบดีเป็นพฤติกรรม แสดงออกประพฤติดีแล้ว ปฏิบัติชอบแล้ว ก็สอนตัวเองได้สอนคนอื่นต่อไปเรียกว่าสังฆคุณ พุทธคุณนี่ก็หมายความว่าเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจ คุณพระพุทธเจ้าคืออะไรมีอยู่3ประการทุกท่าน 1. พระปัญญาคุณ 2. พระวิสุทธิคุณ 3. พระมหากรุณาธิคุณ คำถามต่อมาก็คือการสวดพาหุงมหากา มีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรนะ ที่หลวงพ่อให้อุบาสกอุบาสิกาที่นี่นะสวดพาหุงกัน หลวงพ่อจรัญบอกว่าขอเจริญพรดีแล้ว ถามนี่ดีแล้วนะ เพราะว่าคนไม่เข้าใจเยอะ ก็แล้วไปสวดกันอย่างอื่นกันลามปามไปทั่วเลย พาหุงมหากานี่มันบทติดต่อกัน พาหุงมหากานี่มีมานานแล้ว แต่เราก็ไม่ทราบต้นเหตุสาเหตุว่ามันมาจากที่ไหน ก็มีในหนังสือสวดมนต์ก็เยอะแยะ คนเปิดข้ามหญ้าปากคอแท้ๆ พาหุงมหากาก็แปลว่าพระพุทธเจ้าพิชิตมาร หรือที่เรียกว่าปางมารวิชัย ผจญมารมา8บทอยู่ในนั้นเลยไปหาดูเอาได้ พระพุทธเจ้าผจญมาร พอชนะมารแล้วก็เรียกว่าพาหุงมหากา มหากาแปลว่าอะไร ชยันโตโพธิยาใช่ไหม สุนัขขตังสุมังคลัง ทำดีตอนไหนได้ตอนนั้น ฤกษ์จึงเอามานิยมสวดมนต์ด้วยการเจิมป้าย แล้วก็เปิดสำนักงานแล้วก็วางศิลาฤกษ์ต่อ หมายความว่าฤกษ์ก็คืออากาศดี ยามแปลว่าเวลาว่าง เครื่องพร้อมที่จะดำเนินงานได้ทันทีอย่ารีรอแต่ประการใด ก็คือมหากานี่แหละ พาหุงบทนี้คือพระพุทธเจ้าเราก่อนที่จะสำเร็จสัมโพธิญาณน่ะ พระองค์ผจญมารมามาก มารต่างๆนานาก็มาผจญกับพระองค์มากมาย ใช่ว่าอธิบายทุกบททุกข้อนะ มันมีอยู่8ข้อ แต่จะเสียเวลามากไงจะไม่สามารถที่จะจบในที่นี้ได้ ก็ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่านไปหาดูเอาในหนังสือสวดมนต์แปลในพาหุงมหากาหรือที่เรียกว่าดีกาพาหุงอย่างนี้เป็นต้น เป็นการแสดงว่าพระพุทธเจ้านั่งหลับตาแล้วก็ไปสู้มารไปต่อสู้กับมาร มารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ พระองค์ผจญมารมาครบแล้วชนะรวด ชนะรวดเรียกว่าพาหุงนี่แหละเรามีมานานแล้ว แต่ว่าคนเรานะไม่สวดกัน ต้นสายปลายเหตุมาจากที่ไหนเดี๋ยวค่อยถามทีหลัง บางคนไม่รู้จริงๆว่าพาหุงมหากามาจากไหนไม่รู้เลย อยากให้โยมจำไว้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดจริงๆนะ คนเกิดมาเนี่ยสร้างความดีจะต้องมีอุปสรรค แต่ถ้าเป็นความชั่วจะไม่มีอุปสรรค มันจะไหลไปเลย จะไหลไปเลยนะ คนเราเนี่ยไม่ตีความ ความชั่วเนี่ยมันก็ไหลไปเลย ไม่มีใครมาขัดคอ ถ้าหากว่าท่านด็อกเตอร์สร้างความดีปั๊บมีคนขัดคอทันที มีมารผจญแล้ว ก็ต้องสู้มารต่อไป ก็คือขันติ ขันติคือความอดทนอดกลั้น อดออมประนีประนอมยอมความ ต้องตรากตรำลำบาก ต้องอดทนต่อการทำงาน อดทนต่อความเจ็บใจในสังคมด้วย นี่สิถึงจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าพ้นมาร แล้วท่านก็เข้าสมาธิเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ นั่งสมาธิหลับตา มารมานี่รอบด้านเลย มาทุกอย่างเลย แม้แต่จินจมานวิกาก็หาว่าพระพุทธเจ้าท้องกับเขา ท่านก็ไม่ว่าอะไรนะ อ้าว มีการแผ่เมตตาด้วยซะอีก การสวดพาหุงมหากานี่ท่านก็สวดไปสวดมาแล้วก็ชนะ พอชนะแล้วเนี่ยชนะสะดุ้งมารเรียกว่าชนะปางมารวิชัย พอปางมารวิชัยชนะมารได้ บทนี้ก็ชนะมาร ถ้าบ้านสาธุชนได้สวดแล้วก็จะชนะมาร มารไม่มีบารมีไม่เกิด ถ้าคนไหนไม่มีมาร คนนั้นไม่มีบารมีนะ นี่ขอให้ท่านทั้งหลายไปตีความเอาเอง เพราะว่าเวลามันจำกัด ก็น่าจะประมาณว่าเวลาจะสวดมนต์เข้าวัดนี่รู้สึกร้อนรนอามารมาแล้ว แต่คุณจะเอาชนะได้ไหม เวลานั่งสมาธิกรรมฐานนี่วอกแวกจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมารมาแล้ว คุณเอาชนะได้ไหม แต่หากว่าพอจะเริ่มทำอะไรแล้วมันช่างสะดวกสบายเสียจริงเลยนะ ไม่มีอะไรมาขัดคอเลย เอามารไม่มาเลย ไม่ได้แสดงอภินิหารใดๆ ไม่ได้ฝึกเลยเราอดได้บารมีเลย ทีนี้หลวงพ่อจรัญก็พูดถึงเรื่องการสวดมนต์ครับ บางคนเป็นชาวต่างชาติ เราต้องมีศรัทธา ต้องมีความเชื่อ ความเลื่อมใสในการสวด จึงจะเป็นอานิสงส์ในศรัทธาได้ แต่บางคนเนี่ยนะที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเขาไม่เข้าใจเลย แต่ถ้าสวดไปนานๆนี่จะรู้เองนะ ถ้าเกิดสมาธินี่จะรู้เลยว่าแปลว่าอะไร มีคนทำได้เยอะด้วย แต่บางคนนี่สวดแค่จิ้มจิ้มจ้ำจ้ำไปแบบนั้นมันจะได้อะไรล่ะ บางคนนี่รู้ว่าสวดพุทธคุณ สวดมนต์แล้วก็ดี สวดไปมันก็ไม่ดี เพราะอะไรล่ะ จิตเข้าไม่ถึง จิตเข้าไม่ถึงธรรมะ ถ้าจิตมีศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็สวดให้มันเข้าถึง 1 เข้าถึง 2 จะซึ้งใจ 3 จะใฝ่ดี 4 จะมีสัจจะ พูดจริงทำจริงเลยเนี่ยมันจะออกมาชัดเลย นี่แหละคืออานิสงส์ มีสัจจะ แล้วก็จะมีกตัญญูกตเวทิตาธรรม บางคนก็สวดไปแต่เข้าไม่ถึงนี่มันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ มันจะซึ้งใจไหม ไม่มีศรัทธาเลย สวดจิ้มจิ้มจำจำเหมือนพ่อค้าแม่ค้าไปแลกเปลี่ยนของในตลาดกันเป็นธุรกิจ คิดแต่ว่าสวดมนต์ไปแล้วได้สิ่งนั้นมา แต่การสวดมนต์ไม่ใช่ธุรกิจ สวดมนต์เนี่ยมันต้องมีการให้ระลึกถึงตัวเอง มีสติสัมปชัญญะในการสวด ก็ขอยกตัวอย่าง มีคนหนึ่งเขาก็ท่องไม่ได้ อ่านไปก็ไม่เป็นสมาธิ อ่านไปอ่านมาอ่านให้ดังอ่านให้คล่องปาก พอเริ่มคล่องปากแล้วก็คล่องใจ พอคล่องใจก็ติดใจ แล้วมันก็เกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิจิตก็เข้าถึง พอหนักเข้าถึงแล้วก็จะซึ้งใจ พอซึ้งใจแล้วซึ้งธรรม เมื่อซึ้งธรรมแล้วมันจะใฝ่ดี ก็มีคำถามต่อมาว่าการสวดมนต์นี่พอจิตเป็นหนึ่งแล้วมีคุณค่าเท่ากับทำสมาธิไหม หลวงพ่อจรัญบอกว่าใช้ได้ใช้ได้ นี่แหละคือสมาธิ การสวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน ทาไปก่อนสวดไปก่อน สวดแล้วเนี่ยมันก็ซึ้งใจนะ จะเป็นต่างชาติต่างภาษา คนจีนหรือคนฝรั่งที่เขานิยมเนี่ย เขาก็สวดโดยไม่รู้เรื่อง แต่สวดไปสวดมาก็เกิดสมาธินะสิ จะเรียกว่าเป็นภาวนาก็ได้ แต่ก็ยังมีหลายคนนะที่เข้าใจว่าการภาวนาคือการอ้อนวอนขอร้องขอวอนมันไม่ใช่แบบนั้น ทีนี้ก็เป็นเรื่องของคาถาพระชินบัญชรครับ เห็นคนสมัยนี้นิยมสวดกันมากเลย มีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับที่เราจะสวดพุทธคุณกับพาหุงมหากา แล้วมีที่มาอย่างไร หลวงพ่อจรัญบอกว่าขอเจริญพรอย่างนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กหรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่นิยมสวดชินบัญชรกันมาก แต่อย่าลืมว่าชินบัญชรนี่คือสมเด็จโตท่านสวดบูชาพระอรหันต์ชั้นสูง แล้วเราล่ะชั้นอะไรแล้ว เรายังไม่ได้ชั้นอะไรเลย พุทธคุณสักข้อก็ไม่มี ธรรมะข้อเดียวก็ไม่มี อย่าไปสวด อย่างคุณโยมเนี่ย สมมุติยังไม่ได้ชั้นมัธยมเลย ขึ้นมหาวิทยาลัยได้เลยเหรอ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้เลย ต้องเอาไว้ก่อน ขั้นต้นของบันไดย่าปากคอก ต้องมีคุณพระพุทธเจ้าไว้ในใจ มีพระธรรมคุณ พระสังฆคุณ นี่เรียกว่าพระรัตนตรัยยึดเหนี่ยวทางใจไปก่อน แล้วค่อยไปสวด อันโน้นน่ะได้ผลแน่ ถ้ายังไม่มีอะไรเลย พื้นฐานอะไรก็ไม่มี สวดชินบัญชร สวดกันมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ผล เพราะสวดไม่ได้ผลแล้วก็มาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าคนไหนมีธรรมะหรือบูชาพระอรหันต์บูชาพระพุทธเจ้าได้แล้วสวดได้แน่แล้วก็ดีด้วย แต่ยังไม่รู้เรื่องเลยเท่าที่เห็นกอไก่ก็ยังไม่รู้จะมาขึ้นมัธยมแล้วประถมยังไม่ผ่านและมัธยมก็ไม่ผ่านไปมหาลัยเสียอย่างนั้นใช้ได้เหรอ แต่อาตมาขอบอกว่าดีทั้งหมดเลยชินบัญชรก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่อย่าลืมสมเด็จโตท่านบูชาพระอรหันต์ท่านทำชั้นสูง ทีนี้คำถามต่อมาเขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องลุงพัด ว่าลุงพัดน่ะเขาสวดพุทธคุณแล้วเขารักษาตัวเองได้ยังไงลุงพัดที่เป็นอัมพาตนะ หลวงพ่อจรัญบอกว่าขอเจริญพรคุณโยมถามได้ดีมาก นี่เป็นเรื่องจริงที่ผ่านมาในกฎแห่งกรรม ลุงพัดแกก็อายุ70เศษๆนะแต่เศษเท่าไรอาตมาก็จำไม่ได้ แกเป็นอัมพาตแล้วก็ต้องให้ลูกให้หลานต้องมาเช็ดก้นเช็ดตูดเดินไม่ได้เลยนอนแอ้งแม้งอยู่บนเตียง แล้วก็เสียใจคิดจะกินยาตาย ก็วางแผนให้พวกเด็กๆหรือลูกหลานนั่นแหละใครก็ไม่ทราบไปซื้อยากะโหลกไข้ยาที่กินแล้วตายน่ะก็เอามาจะกิน บังเอิญครูอ่อนจันทร์ที่เป็นครูโรงเรียนนั้นทั้งผัวเมียเลยก็ได้ข่าวบ้านใกล้เรือนเคียงว่าป่วยก็เลยจะไปเยี่ยมลุงพัด พอไปเยี่ยมลุงพัดก็เจอพอดีโอ้โหลุงทำไมถึงจะกินยาตายล่ะลุง ลุงก็เป็นทายกนะแล้วก็เป็นผู้เสียสละเป็นนักธรรมะธรรมโมจะมากินยาตายด้วยประโยชน์อันใด ลุงพัดก็แก้ปัญหาบอกว่าครูผมนะแก่แล้วลูกก็ต้องมาเอาใจใส่หลานต้องมาดูแลจะไปโรงเรียนก็เสียเวลาเขาต้องมานั่งเช็ดก้นเช็ดตูดแบบนี้มาป้อนข้าวป้อนน้ำผมเกรงใจลูกหลานผมตายเสียดีกว่า พอครูอ่อนจันได้ยินดังนั้นก็พูดอ้อนวอนว่าลุงอย่าตายเลยตายนะมันเป็นบาปลุงก็ทราบดี ลุงเกรงใจหลานที่ต้องมาคอยดูแลใช่ไหมเอานี้ละกันลุงอย่าเพิ่งกินยาตายเลยลุงสวดมนต์เถอะ ลุงก็ถามว่าสวดมนต์อะไรล่ะ สวดพุทธคุณของหลวงพ่อวัดอัมพวันธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาไง ลุงก็บอกว่าอ๋อลุงน่ะสวดได้แล้วแต่หลังๆมาเนี่ยลุงไม่ได้สวดเลย ทีนี้พอครูอ่อนจันทร์พูดไปพูดมาลุงก็ก็ได้เดี๋ยวจะสวด หลังจากนั้นลุงพัดก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากาเสร็จแล้วก็สวดพุทธคุณเท่าอายุ70เศษเศษเท่าไรก็ไม่แน่ใจนะ สวดไปแล้วก็หายใจยาวๆเจริญกรรมฐานไปด้วย ตาลุงนี่ก็เกิดปฏิกิริยาปวดมากทรมานไปเรียกครูอ่อนจันมาบอกปวดจังปวดจังเลย ทรมานมากจะตายอยู่แล้ว หลวงพ่อบอกว่าขอเจริญพรคุณโยม ถ้าเป็นอัมพาตนะแต่ปวดนะต้องหายทุกรายถ้าไม่ปวดนี่ไม่มีทางหายเลยเพราะว่าไม่มีความรู้สึก ลุงพัดก็เริ่มปวดขึ้นมากเรื่อยๆก็ทรมานเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งสรุปใจความว่าก็เดินได้เฉยเลยหลังจากนั้นก็เดินได้ถีบจักรยานได้แล้วก็ดูเหมือนเป็นตัวตลกไปเลยเป็นพระเอกในเมืองหนองคายไป ก็เป็นความมหัศจรรย์ของในเมืองหนองคายในตอนนั้นก็มีหลายคนถามว่าทำได้ยังไง ลุงพัดก็สอนเรื่องการสวดพาหุงมหากาหลังจากนั้นก็สวดกันใหญ่ ทั้งๆที่ในตอนนั้นน่ะลุงพัดก็ไม่ได้มาหาหลวงพ่อจรัญเลยด้วยซ้ำ ก็สวดตามที่หลวงพ่อจรัญเคยสอนไว้เท่านั้นเอง เดี๋ยวที่จริงยังมีคำถามอีกเยอะเลยครับที่น่าสนใจเลยนะแล้วก็ตอบโจทย์คลายความสงสัยเพียบ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ